สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับผม วันนี้เราพามาหน้างานนะครับทุกคน รถออกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาหน้างาน ตอนนี้เราอยู่อำเภอบ้านม่วงนะครับ ทุกคน ชุดสิบล้อนะครับ ตอนนี้เอามาสองคันนะครับ อีกคันหนึ่งเพิ่งวิ่งกลับบ้านเมื่อกี้นะครับ เอาไปซ่อมนะครับทุกคน ว่าจะออกงานมันพังเลย เดี๋ยวถ่ายให้ชม คันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมเบอร์สองด้วยนะครับ รถเราออกทำงานสองชุดแล้วนะครับ ออกทำงานสองชุดแล้ว อันนี้มาตักลูกลังนะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปชมนะครับ อันนี้พี่ล็อกนะครับ พี่ล็อกกับ พี่หลงมาวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชม ปึ๊บ ผมพาไปชม โอ้หินงาม หินงามอยู่ว่ะ ใครเนี่ยอยู่เลยล่ะ เสียงเครื่องเงียบมากคันนี้ พามาดู เรามาอยู่นี่วันนี้วันที่สามแล้วนะครับทุกคน วันที่สามแล้ว สามวันแล้ว เอาใจสายขุดนะครับ มาร์คไฟสองร้อยตัวนี้เป็นตัวซุปเปอร์นะครับ เบอร์หนึ่งเรา เบอร์สองกับเบอร์สามจะเป็นมาร์คไฟธรรมดานะครับทุกคน ไฟฟ้าครบทุกคันนะครับ แต่ว่าคันที่เราจะพาไปดูเบอร์สองก็จะเยิ้มๆหน่อยนะครับ แต่ว่า ทำงานได้ปกตินะครับ เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่มดี สิบล้อแถวหมู่บ้านนี้เขาขายรถละห้าร้อยห้าสิบนะครับทุกคน แถวโซนนี้ห้าร้อยห้าสิบหกร้อยนะครับ วิ่งประมาณ สองโลสามโลแล้วแต่นะครับ โอ้หินสวยใช้ได้ ดูมุมไกลๆหน่อย เอามุมนี้ไหมเนี่ย แดดร้อนมากนะครับ ใช้ดีนะครับทุกคน อยู่บ้านเราบ้านผมก็ไม่เคยใช้ Mark Five มาก่อนนะครับ คันนี้อาจจะเป็นคันแรกนะครับ พอใช้แล้วชอบนะครับ ก็เลยไปซื้อมาอีกสองคัน ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแต่งคันนี้แหละปีนี้ ซื้อแก้มข้างเลดกับกันชนเลดมาใส่ซะบ่ แต่ก่อนทุกคนก็จะเห็นเป็นแคทนะครับของพ่อผม ทุกวันนี้ก็ ใช้เป็นโกเบแล้ว ปีนี้ก็จะเห็นผมมาถ่ายโกเบบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านใช้แต่โกเบแล้ว ปีนี้ก็จะให้ดูทั้งสี่คันเลยนะครับ ปีนี้บ้านเรามีอยู่สี่คัน วิ่งไปวิ่งมาถ่ายรถสี่คันนี้นะครับ ตอนนี้ออกออกทำงานแล้วสามชุดนะครับทุกคน เหลือชุดหนึ่งจอดอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าเผื่อว่างผมก็จะวิ่งถ่ายชุดนั้นชุดนี้ลงให้ทุกคนดูนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังวิ่งหางานอยู่นะครับ มาแล้วพี่หลงเรา มาแล้ว ว่าง เย่ เหลือไม่เยอะ งานเหลืออยู่นี่เหลือประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะครับน่าจะประมาณนี้ถ้าเผื่อไม่เพิ่มแต่ยังไงมันก็ต้องมีเพิ่มแหละครับทุกคน เจ็ดสิบรถนี่เนี่ยวิ่งสองวันนะครับน่าจะเสร็จ สองในสองวันนี้ยังไงก็ต้องมีงานเพิ่มแน่นอนนะครับ อยู่นี่มาสามวันละ วันนี้เอาน้ำมันมาเติมเจ้า มาร์คไฟ แล้วก็จะวิ่งไปดูงานต่อนะครับ งานเราจะอยู่โซนนี้โซนนี้ครับทุกคนอำเภอบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงนะครับ แถวคำชะโนดนะครับรถชุดหนึ่งอยู่คำชะโนดนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ เป็นชุดสิบล้อเหมือนกัน ตักประมาณสิบตักนะครับทุกคน สิบตักเก้าตักสิบตักประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อน ตักไปแล้ว ประมาณสามนะครับ น่าจะสามได้ละ ผมก็ไม่นับเมื่อกี้ก็เดาๆนะครับทุกคน สวยใช้ได้นะพี่หลงคันนี้เราเอาหัวไปทำสีใหม่นะทุกคนเนี่ย ทำสีหัวใหม่ ทั้งหัวเลย คันนี้จะเป็นรถน้องเล็กสุดในบ้านนะครับ เพิ่งซื้อมานะครับ ปีก่อนซื้อมาที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับซื้อมาคันนี้เป็นเครื่องร้อยเก้าห้านะครับทุกคน เป็นรถที่เครื่องเล็กที่สุดในบ้านแล้วนะครับรถสิบล้อ เดี๋ยวปีนี้เก็บเงินติดโบก่อนนะครับ เสียงเครื่องเงียบไหมครับทุกคน เงียบกริบเลยนะครับคันนี้ เอวแน่น ภายในสวยนะครับคันนี้ครบทุกอย่างเลย โซ่เราเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่หมาดๆเลย น่าจะอีกตักหนึ่งนะครับทุกคน น่าจะอีกตักหนึ่ง สิบตักพอดีนะครับ เมื่อกี้ตักไปแล้วตักหนึ่งนะครับทุกคนผมหยุดผมตัดคลิปเอา น่าจะประมาณเนี้ย โอ้ มันไม่พอเว้ย เห็นใจรถเครื่องเล็กบ้าง เต็มดำเลยครับ ไป อ่า ชิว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  อย่าเป็นพุ่งนะครับรถคันนี้ ไปแล้ว ก็จะมี ร่องรอยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเหนืดๆหน่อยนะครับ ข้างล่างเป็นหินนะครับทุกคนนี่ ลูกรังสวยใช้ได้อยู่นะครับ เอาละครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด กดไลค์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ